สวัสดีตอนเช้าค่ะ มาทักทายคือเก่าน่ะพี่น้อง มาทักทายเหมือนเดิม เข้าป่าได้พี่น้อง เข้าป่า โอ้ย พายุมึกมาเมื่อคืนนี่หักดอกไม้หักพี่น้องเอ้ย แต่ลิตุนนี่ล่ะ คนน่ะหักลงมา น่าสงสารน้องมากเลย พายุมาหักแซวสะสนั่นหวั่นไหวพี่น้อง ดอกไม้ ดอกไม้ล้มระเนระนาด พายุเข้าเมื่อคืน เมื่อวานนี่ จักแม่นหยังเป็นหยัง เออ หมักทันกำลังงาม พุทรา อันนี้พันธุ์อิหยังนี่ฮะ พันธุ์อิหยังพี่น้องว่า มันคือเป็นแต่หัวปีแท้ อืม พุทราพันธุ์อะไร พันธุ์น้ำอ้อยหรือว่าพันธุ์อะไรเนี่ย ถามผู้รู้หน่อยนะคะ พันธุ์น้ำอ้อยหรือพันธุ์หิมะขาวน้อเนาะ มาหน่วยใหญ่หน่วยดกแท้นี่ โอ้ย ดอกไม้ข่อยล้มละนี่ละนาดพี่น้อง พายุเข้า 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 <coughs> ชมสวนคือเก่าจ้ะพี่น้อง ชมสวนเหมือนเดิม เพิ่นว่าตื่นเช้าได้เวียกหลาย ตื่นสายได้เวียกน้อย อืม ข้อยก็มาย่างไปซั้นล่ะ เทื่อข้อยได้เวียก <laughs> กระต่าเครื่องมือข้อยไปไสล่ะบัดทีนี้พี่น้อง ตื่นเช้าได้เวียกหลาย ตื่นสายได้เวียกน้อย เพิ่นว่า พี่น้องจ๋า ดอกไม้ล้มละล้มละเนระนาด เบิ่งป่าบักทันพี่น้อง เบิ่งป่าบักทัน เบิ่งทางนี้ฮะนี่ พู้น สุดลูกหูลูกตา ป่าพุทราจ้ะ พุทราหวานไต้หวัน พันธุ์น้ำอ้อยนะคะ ใกล้แล้ว ใกล้สิได้ซิมแล้ว ใกล้พี่น้องบ้านเฮาสิได้กินละ อดใจรอนิดนึงจ้า คาดว่าพฤศจิกา พฤศจิกาสิได้กินพี่น้องจ้า อดใจรอนิดนึงนะคะ ใกล้แล้ว พิกัดเส้นสมเด็จกาฬสินธุ์นะจ๊ะ พิกัดสวนใจรักสวนพุทรา เยี่ยมเยี่ยมชมได้ ผู้ใดว่างก็มาเบิ่งมาแยง มาชมมาติชม สวนสวยน่าเดินค่ะ เพิ่น คักได้อพี่น้อง ให้น้องชายมาตัดหญ้าซอยแต่เช้าเลยค่ะ มาแต่เช้าสวยมาเฮ็ดงานบ่ได้มันเมื่อย มันแดด โอเคนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาอัปเดตอีกที นะจ๊ะ